ท <Okay. S 2> างนี้มีได้บ่ลงทางนางี้ต้องพาอ้าเลยต้องมาเนี่ยนะทักทายสบายดีวันนี้ก็ค่อยได้เดินทางเข้าป่าอี่คือเก้าพี่น้องเลยมาเดินทางเข้าป่า ตามคนมาหนิมีเบาห้อยแล้วก็บเบ้าสอนคาดพีได้ทีมงานรักตอนนี้เบ้าสอนเพิ่นไปหาอุปกรณ์อย,ยู่ไปหายืมนําขอเจ้าอยู่หน้าผู้พี่น้องเลยเดี๋ยวที่ตามไปมเดียวเส้นทางเป็นเราเลยไป มีเขารักวินเสจะดิงนมงและงานทุกครั้งที่เมื่อจะลองเลิกันเลย

ขอคมน้อยนะพีเน้องเลยหเหระเงามาไหนเหอน้า,าน้าเงามาไหนน้าเงามาไหนฟะาอันนั้นได้แคบไปไหน,หนึงจอ,อนเนี่ยมีเห็นมีเห็นฮะนายพุ่นน้า,าไ,มมนไม้น้อยนะขวางนไม้น้อยนะควางเลยนดเห็เ Quá đó! <laughs> tình nhiên này sao! Nhên! Nhên! Trí luna hai na bằng này! Nhên nè Nhên này! Trí luna này! Trí luna hai vòng này! Trí luna hai vòng này! này! จะหอดนนองที่นี้มีชุดแต่บาทนึนดองหนองตะนาดีละเ้า,าตกขาละเข้าไปทั้งเรื่อบาทนึงหนาโดนตกข่าเลยพี่น้อง เาฮะทางน้นหของ้าละเข้าไปทาง้บาหนอยกโชคบอกฮะกลางนี่บอกกลางนี่นักเลกลางเลยละทางนี้มีได้บ่ลงทางนี้ยังที่ยังข้า่ไปเดีุ๋กชอย

มาดูเฮ้ยย้มาตวิ้ากันเลยน้อใจโอ้หลิตมเลบาเดี๋ยวเป็นเป็นคนขับี่น้องเลยเดี๋ยวเขาบอช้อนคนับเดี๋ยวตอนนี้เขาบอสอน่นมาทางนี้ี่น้องเลย ตอนจะินวายมาทางนี้แต่ทางนี้มันเลิกเพลคังขาจังนี้เดี๋ยวทดลองเราเบิ่งมันจะได้บอไปทางนี้ละขึ้นผู้ขึ้นหิมหิมผู้ละช้นนชอนวายมานี่เลิกทรายหน้าพี่เทงหัวเข้าเฮ้ น้องเอ้ยลอดเชยผ่ <laughs> านไปด้วยดีไปต่อพี่น้องตอนนี้ชุมเฮากะได้มาหอดเครื่องทางมากะเดี๋ยวดีคือสามโมงนีซันฮอนบ,อง,บองพักพี่น้องเไยหาก,กินขา้าวกินน้ำก่อนกินระหว่างทางก่อนเพราะว่า,า,าไม่ได้กินข้าวเทงใช่ปะนี่หายกะปลากระป๋องเตี๋ยวมะเตะเฮิรน มาข้าเีาน้องนี่มาเด้พี่น้องด้วยดีแต่เตี่ยมปลากระป,ออปอ๋องมาแต่เฮินทอกป๋องดีไว่เนาะมากอ่ะทำข้นมากเลยเลยมาโอเปลากระป๋อง <laughs> ยีตตำเลยแจวกลุยเลย ตอนนี้ชุมคอยก็ได้เพลียวกินข้าวอิ่มละวจะได้กินชมมะขอต่ออีบางนี่จำเก๋ไพี่น้องเลยกินช่อมะขอจังน้อยนี่ก็จะได้เดินทางต่ออีกมาไม่กาวตาเรากาวตาเรายำมืดยำอยู่กินชมมะขอแ้คางยานมัล่ะหมอชอนมะขออคางยานแล้ววะจ้านยิงข้าวแห้งเลยนะฮะข้าวกับมืดหมอชอนกินเก่งนี่น้อง มันเราตีมเลยยืนคนก็เลยคนก็ยืนหายนึ่งเลยว่ะยังอยู่หายนิ่งเลยไงตอนนี้ก็พร้อมเดินทางต่อแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวกินชมแล้วกาะเท็บบูชอนเพื่อนครับเป็นคอยพุณละเดี๋ยวไปพบเดี่ยวอยู่ในบอนยุดมองพักพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ผมร้อยเขายิงมามท่าก็ได้ซี่ต่อพี่น้องเลยตอนนี้กัชุมพลกับทั้งทีมงานกับมาฮอดจุดมองพักพี่น้องเลยมากะมาฮอดกับขำพราชมพู่นเติบคพราะก็จะได้เตรียมหาเสื้อกลับเลยที่อยู่ที่ย้อนก็ยังไม่ทันนักการอยู่พงผยางกรหาเสื้อกลับพร้อมขำแล้วพยามมืออื่นนลยนะชนเบาช้อนกับเบาหอยก็จะไดเสื้อเบ็ดเสื้อเบ็ดอยู่นี่เสื้อเบสก็จะโน่นลายได้มากอ่ะ เม็ดอยู่เตอร์นี่มันมีว่างมันมีห้อยอยู่เนี่ยค่อยนอนมาเน,นี้นะตัวแคมห้อยนำไหลยจะทาดอยู่พี่น้องเลยนะฝาถิ่มโหมโค้มไปพร้อมขอย่มันคลับนะก็เสื้อกับนะไปไปติดตามไปแ้เดียวเดี๋ยวว่าควยก็จะเข้าหาเสื้อกับตามเตอร์คอนเพราะว่ากระแตกำลังวนมั่งอยู่เตอร์คอนนี่น้องเลยเข้าจะเสือ้อล้างทธอิดเนื่อของเขากบมักระบกเก็บออกมาบางหันพี่น้องเลยนะตัดครึ่งหนึ่งมักระบกกระบกดิบนะ เอาเชื่อยู่เงาไม้ให้พี่น้องเลยเชื่อยู่นี่หลังนึงเสร็จหลังนี้ปลาไปอยู่นี่แหละมีแต่มัดเชื่อได้เพราะวันนี้มีเชื่อป่ะไปเบิังทางต่อไปพี่น้องมาเรื่องขวะยางยางคามตาตัวนี้ไปเชื่อดงตัวหน้าพี่น้องเลยไปเชื่อบางคานหลังนึงอยู่ดงตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมีเนื้อลายหมูกระแต่น่าจะลายหลังนี้จะเชื่อตื้อขอดหลังนี้

ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อกลับมดทัดหรือบ่อขำคำเขาล่ะซื้อได้ไปประมาณหกกิจหลังแล้วออเอซื้อแล้วเขาก็จะหักพดทับทางไว้เพราะว่ากำเขามันมีจำนวนหลาย ถ้าเราไปทับทางไว้มากวิสาวมันจะหลงพี่น้องเลยตอนนี้กาเชอร์เรนโค่นี่พี่น้องเลยเจือเทิงพี่ตอนนี้กั๊มหาก้าเสื้อมีมดช้ำนะฮะยังลายเยอะพี่น้องเลยเวลามันก็มืดละเดี๋ยวก็อ้อแล้วบานนี้ไปเบิ่งทีมงานของเ่าเชอร์เบ็ดแล้วนะบ่ที่เสื้อกับแล้วพ่อกจะหาฮักน้องไม้ไล่เมื่อต้มกินเมื่อแรงนี่พี่น้องเลยเพราะว่ามันคัมแล้วฮะมาห่ามาหอดก้ายังมีทันเนียนกิน เอาก็จะหา้างมไม่ไลก่อนน่ะอยู่ก่อน,มนไม่ไลก็พอได้กินนี้นะ้พี่น้องเอ้ยต้มจำเจีวมีแต่น้อยเอยงี้ย ก็ได้เต็มกำมือแล้วเดี๋ยวจะหาตื้อีกถ้าทีมงานของเฮาก็เซอร์เบสยิมทันแล้วยิมทันเห็นเพิ่มมากอยู่พี่น้องเ,เดี๋ยวข้อจะดังไฟก่อนดังไฟทาทีมงานก่อน ไฟเขาก็ดังติดแลนน้เนาะปานี้ตอนนี้ก็จะได้นึ่งเข้าก่อนพี่น้องเลยทางทีมงานของเขากาเซอร์เบสยังไม่ทันแล้วพอจะได้นึ่งเข้าท่าเขาทำอะไรช่างสว้าองอยู่นงึงสบายเลยมองพักเขา าเหากัเสื้อแล้วเดี๋ยวไปนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเขากเหากระค้างแล้วล่ะตอนนี้ก็มืดละแต่อยู่อยู่หฮยผู้เชี่ยแก้งอยู่พี่น้องเอ้ยว่าอยู่เทิงพี่มันเป็น่าไม่ไล่นะมันมันมืดเดี๋ยวเขาจะไปใบหน่อไม้นี่จะมาต้มจำเจวมะแรงนี่เพราะว่าเขามาละมันขำเราหากินมีท่านพี่น้องเอ้ยเขาก็เลยได้แต่หน่อไม้นี่ละกินมานี่ตอนนี้หน่อไม้เขากับใบแล้วละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปต้มมานี่ หลังจากที่นึ่งข้าวุกแล้วก็ต้มน้ำไม้ต่อ,อ,ตอทีมงานของข้าวก็มาแล้วคนหนึ่งหมอสอนก็นได้แต่น้ำไม้ไหลไปยิงปลาพี่น้องมีมีปลาเนาะน,น้ำมันเลิกอยงางแต่บ่าวหอยบ่าวหอยเป็นไปเชื้อหมอ้อก็สันมาอยู่ <c oughs> เ,เลิกบ่าวหอยมาละฮะย่กเเบ็ดนีลทีมงานข้ามาครบแล้วอัน <คบ S 1> อนี้เ<ะ>ชือ้อมอ้อเชื้ออเชื้อเตอร์ฮัน สรุปม่มีเพื่อได้เพื่อเลยชงใส่ได้กินแต่หน่อไม้ลายต้มกับป่นกบที่ยิงมาลำทางได้ประมาณห้าตัวไว้แล้วพี่น้องเลยเป็นบ้าเหรอหน่อ,อไม้เช,ชื่อคนมอบันี้เพราะว่าเขานั่นชุบได้มอตัวนี้ต้มกบพี่น้องเลย,ยชุบกล้วละเ้าไป นี้ข mm ้าวหอกเท่าวชุกเลยเหลือแต่หน่อไม้เนาะมอหอยเป็นโคอยู่นะตอนนี้ทีมงานของเขากะเฝาหมอนไม้ต้มอยู่ไม้ต้มยังทันชุกอยู่มอหอยโง่แล้วตุ่ยเชาอยู่โซนนันกบเหากะว่าจะต้มก่ะหน่อไม้ยังทันชุกเนาะอย่างเง้มอต้มหน่อไม้กะชุกแล้วพี่น้องยมอหอยปุ่งละเดี๋ยวกอยจะต้มกบ ต่อปนกบไม่ละกี่แหลมเหมือกับตระไม้ต้มโมชอนเพิ่นกลับไปก้านต่อ,ลอยละเดี๋ยวพาจะง่อยเพิ่นมากเลยนะ เื่านี้เนาะไม่ไยอะความ,ม,มยั่ไม่กลิ่นเัยเข้มแล้วอนะ่ะเนาะเข้มหมดนี่ปล่นกบกบน้อยที่ยิ่งมานลำทางอะพี่น้องเลย กินแรงเขากักบปลาบะชอนเพิ่นตะการวางหั้นก็นได้ประมาณสามชิ่นตัวกับหน่อไม้ต้มมาพี่น้องเข้าแรงเดียวมนี้ได้ชั่บนี้ลรกินมือนี่กะมื้ออื่นอย่างว่าเดี๋ยวไม่ ตอนนี้คอยพร้อมทีมงานกันกินข้าวกินน้ำอีมแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็จะหากลางพยางเฮ็ดมองยูมองนอนเพราะว่าเฮามาเฮาว่าจะกลาง,งตอนนี้มีท่านน้ามืดกะแลนไปหาเสื้อเบ็ดเสื้อกับยา่างทำานะย่างมิเตยามเมื่ออื่นมืออื่นแกมมีเสื้อกับี่เีกินพี่น้องเอ้ตอนนี้เฮาจะเตรียมกลางพยางก่อนนี่พยางเฮ้ากะมุ่งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้เฮาก็จะนอนในรถไทยนี่สามคนพรเคยนอนมาแล้ว กี้เดียวนอนได้อยู่ห้อยมไปทำการกวาดทำความสะอาดเดีย่างไรห้อยไปเก็บขยะได้หนึ่งง่ากันนะแดดแบบน,นี้พอดีเลยอันนี้ก็ไปช้อน <c oughs> ผุหล่อพองช <c oughs> <c oughs> าดกับปันเดียวผุหล่อพอง <c oughs> <c oughs> มีสามพอง <c oughs> อเยอเฮอร์่อฮอยพ่นนอนพื้นล่ะ <c oughs> <c oughs> ได้พ่อเดียวได้ <c oughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พ่อกะขอปิดคลิปลงเพลงชิมนี้เนาะกะขอขอ้ขอมกขอบเจอน้ำพอแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับส้มเดี๋ยวคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่